เอาละครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์รถกระบะนะครับระดับโลกส่งท้ายปี 2022 นี้นะครับผมจะเป็นอีเวนต์นี้เลยนะครับแจกของตกแต่งตามภาพเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าของตกแต่งในรอบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับให้เข้ามาที่ฟาร์มเกรกครับแล้วก็มาดูที่ตรงบริเวณตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่แหละครับอันนี้คือของตกแต่งที่เราจะได้รับนะครับผมเมื่อเราทำอีเวนต์สำเร็จกันทั่วโลกนะฮะก็จะเป็นกระถางต้นไม้นะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับก็ตั้งอยู่ที่ฟาร์มเกรกนะครับก็สามารถมากดดูกันได้เนาะผมมองว่าของชิ้นนี้นะครับผมคุณสมควรที่จะทำอีเวนต์แล้วก็พยายามช่วยกันให้มันถึงให้ได้นะครับเพราะว่าของตกแต่งเนี่ยนะครับปกติเนี่ย HayDay อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมคนที่เล่น HayDay มานานนะครับก็จะรู้ว่า HayDay เนี่ยชอบเอาของที่เคยแจกนะครับผมมาขายเป็นแพ็กเกจนั่นเองนะครับผมเนาะอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับคุณเห็นแพ็กเกจเพชรปัจจุบันไหมครับไอซุ้มถ่ายรูปดารานะครับมันเคยแจกเมื่อปีที่แล้วครับแล้วพอมาปีนี้นะครับเขาก็เอามาวางขายเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับให้เราใช้เพชรในการซื้อนะครับเห็นไหมครับตั้ง69 เม็ดนะฮะนี่แหละครับก็คือการตลาดของ HayDay นะครับผมเนาะเขาจะชอบเอาแบบว่าของที่เคยแจกฟรีไปเนี่ยมาวางขายนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาแจกฟรีนะครับผมเราก็ถ้าเราทำอีเวนต์ได้เราก็ช่วยกันทำนะครับแล้วก็พยายามทำให้มันถึงนั่นเองนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รับของตกแต่งฟรีๆนั่นเองเนาะเราไม่ต้องไปรอปีหน้าเพื่อที่จะซื้อนะครับเราไม่ต้องไปคอมเมนต์ใน Facebook นะครับว่าเฮ้ยของชิ้นนี้ได้มาจากไหนไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามผมว่าพี่ของชิ้นนี้ได้มาจากไหนครับอะไรแบบนี้นะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับคือทุกชิ้นเลยครับทุกอีเวนต์เลยนะครับที่เขาแจกของนะครับก็คือเราเนี่ยต้องรับไว้ทุกชิ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมพามาย้อนดูเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้คือคลิปที่ผมลงไปเมื่อปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเนาะสังเกตได้ว่าอีเวนต์นะครับผมเห็นไหมครับมันจะเป็นอีเวนต์รถกระบะเหมือนกับปีนี้เลยนะครับแต่ว่ามันแจกของตกแต่งอย่างที่ผมบอกครับไอ้เจ้าซุ้มดาราที่เขามาให้เราใช้เพชรซื้อ69 เม็ดนั่นแหละครับเห็นไหมครับก็คือเขาเนี่ยจะชอบเอาของเก่าๆนะครับผมที่เคยแจกฟรีไปมาวางขายเป็นแบบนี้แหละนะครับก็คือการตลาดของ HayDay นะครับผมหลายคนอาจจะไม่เชื่อผมแต่ว่าคลิปนี้สามารถพิสูจน์ยืนยันได้นะครับใครที่อยากจะรู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาแจกของตกแต่งอะไรนะฮะก็มาดูที่ HayDay part ที่ 69 ของผมนะฮะก็มาดูได้ที่คลิปนี้เลยเนาะนะครับผมก็ได้บอกนะครับเนาะนะฮะก็มันก็เป็นอีเวนต์เหมือนกับปีนี้นั่นแหละนะครับก็อีเวนต์รถกระบะนะครับผมเนาะระดับโลกเหมือนกันนะครับเราทั่วโลกก็ทำได้นะครับผมเมื่อปีที่แล้วเนาะนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป้าหมายระดับโลกมันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอรีดูก่อนนะครับเป้าหมายระดับโลกของปีที่แล้วนะครับผมก็คือ140 ล้านครั้งนะครับผมในการส่งรถกระบะเนาะนะครับแล้วเราก็จะได้ไอ้เจ้าซุ้มดารามานะครับปีนี้นะครับผมก็140 ล้านเช่นกันนะครับผมเชื่อว่าทำได้แน่นอนครับฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยที่เราต้องทำนะครับเราต้องส่งรถกระบะให้มันถึงลูกโลกนะครับผมเห็นไหมฮะอันที่4นะครับผมเราก็จะปลดล็อกหน้านี้มานั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับของตกแต่งชิ้นนี้นั่นเองนะครับซึ่งของตกแต่งปีนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสู้ของปีที่แล้วไม่ได้นะครับไอ้เจ้าซุ้มดารานะครับเนี่ยไอ้เจ้าอันเนี้ยนะครับเนี่ยที่เขามาวางขายเนี่ยนะครับมันสวยนะไอ้เจ้าซุ้มดาราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับมันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือของตกแต่งปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมวางให้ดูนะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับซุ้มถ่ายรูปดารานะครับนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือของตกแต่งเมื่อปีที่แล้วนะครับผมที่เขาได้ทำการแจกไปนั่นเองนะครับในปีที่แล้วเนาะเป็นอีเวนต์รถกระบะระดับโลกเหมือนปีนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นอีเวนต์ที่เขาให้เราส่งรถกระบะแล้วก็ได้รับเหมือนปีนี้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยนะครับของตกแต่งปีนี้อาจจะสวยสู้ของเมื่อปีที่แล้วไม่ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่า คุณก็สมควรที่จะเก็บนะครับผมของตกแต่งเนี่ยมันไม่มีจำกัดนะครับเราสามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยถ้าเก็บได้ก็เก็บครับเนาะนะครับอย่าพลาดนะครับเนาะโอเคก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมก็อย่าลืมไปส่งรถกระบะด้วยนะครับอีเวนต์นี้เนี่ยก็มีระยะเวลาจนถึงวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้เลยนะครับเนาะก็มีเวลาประมาณ4วันนะครับผมก็อย่าลืมมาส่งรถกระบะกันด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับของตกแต่งชิ้นนี้กันทุกคนนะครับแล้วก็ช่วงท้ายปีเนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยถ่ายดองไว้นะครับผมก็แบบทำการลงย้อนหลังอะไรแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันในช่วงท้ายปีนะครับในช่วงที่ทุกๆคนหยุดอยู่กับครอบครัวอยู่บ้านนะครับแล้วก็ live stream ก็น่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเลยนั่นเองนะฮะก็มีงานนะครับผมงานแบบโอ้เยอะมากนะฮะโอเคครับในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกันในช่วงท้ายปีนี้นะครับผมสำหรับบรรยากาศหนาวๆนะฮะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับผมระวังป่วยระวังเป็นโควิดกันด้วยนะฮะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้มันถึง 10,000 Subscribe ด้วยนะครับผมขอบพระคุณคนที่กดแล้วนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย